รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ที่นี่เขาก็แบบบันเทิงบันเทิงอะเนอะเหมือนแบบเป็น mood แบบคนมาพักผ่อนไงก็ดื่ม dance ทุกคนแบบว่าหรรษาพาราไดซ์มากค่ะสำหรับทริปนี้เนาะ Isla Mujeres เนี่ย charming มาก ๆ ค่ะ แล้วก็มีชีวิตชีวาสีสันเต็มไปด้วยสีสันยิ่ง ถ้าเดินตอกซอกซอยข้างในนี่คือแบบสุดยอดมาก สีสันบ้านเรือนผู้คนจะไม่เหมือนล็อกแรกนะล็อกแรกถนนรับแขกเนี่ยจะเต็มไปด้วยของพวก souvenir ของที่ระลึก แต่พอซอย2เนี่ยแหละ เราก็จะสัมผัสถึงความเป็นชาวเกาะของที่นี่ แต่โดยรวมๆถือว่าเป็นเกาะที่มีสีสันมากๆ น่าค้นหามากๆ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองเราก็ยังอยู่กันที่แคนคูนเม็กซิโกนะคะ บอกแล้วมาแล้วกลับยากนานๆมาที่แคนคูนก็ต้องให้คุ้มแต่ครั้งนี้คุ้มแน่นอน เพราะว่าไม่เหมือนทุกครั้งเลยทุกครั้งเราแบบไปชิเชนอิซาแล้วก็จบแล้ว ครั้งนี้เดี๋ยวเราไปเกาะกันด้วยค่ะ Isla Mujeres เนาะเป็นเกาะที่อยู่ห่างจากชายฝั่งแคนคูนไป แต่วันนี้เนี่ยที่เราไปอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ KKday ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่แบบว่าง่ายดายมาก เวลาจะ book เราก็ search เข้าไปว่า เอ๊ะ มาแคนคูนเนี้ยมีอะไรให้ทำบ้าง พอ search เข้าไป KKday นี่ขึ้นมาเป็นตึ๊บเลยค่ะ เป็น list มาเลยว่ามีอะไรให้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะมาก เราก็เลือกเลย ในนั้นว่าเราอยากทำอะไรมั่ง เราก็เลยคิดว่าไปชิเชนอิซามแล้วเราควรจะไปเกาะมั่งเนอะอยากไปดูแบบไปแช่น้ำทะเลแคริบเบียนอะไรอย่างงี้ว่าแบบมันเลิศแค่ไหน ก็เลยซื้อเป็น pass ของ KKday ซึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมหลายอย่างรวมถึงที่จะไปเกาะวันนี้ด้วย ก็เลยเช้านี้ประมาณจริง ๆ ไม่เช้าค่ะ สายๆ เราก็มาถึงที่ท่าเรือเป็น marina ที่จะไปเกาะนี้แล้ว ก็ process ต่างๆ เขาก็ง่ายเลยค่ะใน pass เนี่ย เวลาเราเลือกแล้วเนี่ยมันจะ include หมดแล้วเนาะก็เครื่องดื่มต่างๆ นานาเรียกว่าเป็น full day tour ที่น่าสนใจมาก แต่ว่าวันนี้จะไปทำอะไรบ้าง ไปกับเราเลยค่ะ แล้วก็เช็คอินนะคะ ได้ตั๋วเต๋ออะไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายดายมาก ก็คือตอนแรกก็คิดว่าจะซับซ้อน เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยแบบว่าใช้บริการ KKday เนอะแต่ก็ในทัวร์นี้เป็นเขาเรียกว่า Albatross Catamaran ค่ะ แต่มาถึงแล้วแบบโหคนเยอะอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อกี้ถามเขาว่านั่งเรือได้ มันกี่คนอ่ะลำหนึ่งเขาก็บอก 50-60 คน แต่ว่ามีออกหลายลำอย่างเรือที่เราจะไปวันนี้เนี่ย Big Chill ชื่อเรือ Big Chill ก็เดี๋ยวเรารอเรียก แต่ว่าเรือแบบเป็น catamaran ที่แบบใหม่มากตรงนี้ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยรวมอาหารรวมทุกสิ่งอย่างหมดแล้วนะรวมถึงอุปกรณ์ด้วย มาถึงพอเช็คอินปุ๊บเขาก็จะให้เป็น snorkeling อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีหน้ากากกับฟินที่บนเรือที่เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ไปติดต่อบนเรือ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจากเกาะเนี่ยจริงๆ ถ้าไม่แวะที่ไหนเลยเนี่ยประมาณสัก 45 นาทีเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเขาบอกเรือไม่รีบเนาะอยากให้คนได้ enjoy กับแสงแดดอะไรอย่างนี้ก็ไปเรื่อยๆ แต่ก็วันนี้สนุกแน่นอนค่ะ เดือดแน่ หลังจากเรือออกมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็มาจอดจุดแรกที่จะให้เราลงไปดำน้ำแล้ว ก็น้ำใสมากวันนี้ใสแบบเคลียร์เคลียร์มาก เดี๋ยวลองดูแต่ว่าเรือหลายลำมากเป็นทัวร์ catamaran แบบเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวรอคนลงให้หมดก่อนเราลงทีหลังดีกว่าเราถ่ายรูปก่อน แต่ไม่รู้ใต้น้ำที่นี่เป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้นะคะ เรือก็หยุดให้ดำน้ำตรงจุดหนึ่งที่หลังจากออกมาจากแคนคูนประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบว่ารูปปั้นใต้น้ำอะไรเงี้ยเป็นมืออย่างเงี้ย อยู่ใต้น้ำอยู่ตรงจุดนั้น แต่ว่าปลาก็เยอะเหมือนกันไม่น่าเชื่อแต่น้ำใสมากๆ ถามว่าดีไหมก็ดี ดีตรงน้ำใสปลาเยอะแล้วก็แบบมีดอกไม้ทะเลอะไรที่แบบว่าสวยงามนะแต่ว่าไฮไลท์ก็คือที่เป็นรูปมือใต้น้ำตรงนั้น ก็สวยงามแต่คนเยอะมาก แล้วก็ข้อสำคัญเป็นกฎของที่นี่เนาะที่เขาให้ใส่ชูชีพอะเราก็ขัดใจนิดนึงเพราะเราแบบ ถ้าคน freedive อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะแบบว่าลงไม่ได้ไงมันมีชูชีพอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเค ก็พอจากนั้นค่ะเขาก็มาพักนี่ให้ขึ้นไปตรงนี้เลย กินอาหารกลางวันตรงนี้ แล้วก็มีช้อปปิ้งมีเฮนน่ามี massage มีอะไร จิปาถะแล้วก็จะช้อปปิ้งก็ช็อปได้พวกของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือเหมือนให้พักผ่อนหย่อนอารมณ์เล่นน้ำข้างหลังตรงนี้เนา แล้วก็เป็นเหมือนเขาทำบริเวณไว้ให้เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ กินข้าวเพราะว่าทุกอย่างรวมอยู่ในแพ็กเกจนี้แล้วอย่าลืมนะคะก็คืออันนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่ามาแล้วแบบเอ้ยไม่รู้จะทำอะไรเข้าไปใน KKday ค่ะก็ search เข้าไปเมืองที่เราจะไปมันก็จะขึ้นมาเลยว่ามีเมืองนี้มีอะไรให้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานไปซื้อพาสกับเขาได้แล้วก็มาแบบนี้ ที่นี่เขาก็แบบบันเทิงบันเทิงอะเนอะเหมือนแบบเป็น mood แบบคนมาพักผ่อนไงก็ดื่ม dance เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบครบฟรีหมดเลยนะอันนี้แบบอยู่ include อยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่ามาแล้ว feel แบบพักผ่อน drink dance อะไรอย่างงี้นี่เหมาะมากมีชิงช้ากลางทะเลมีอะไรนะไอ้นกแก้วให้ถ่ายรูปคือทุกคนแบบว่าหรรษาพาราไดซ์มากค่ะสำหรับทริปนี้เนาะสำหรับหมายถึงทัวร์เป็นเขาเรียกอะไรอะ Albatross Catamaran one day tour เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะตั้งแต่เปิดประเทศเราเป็นอีกคนนึงตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกันทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะที่หลายคนเป็นเราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะคือปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลาเอเชียนี่ไม่ค่อยเป็นยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็นแต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบเอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำแบบดื่มน้ำเยอะๆไปรับวิตามินดีหน่อยมันช่วยได้หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยงชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกันแต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลยเป็นเมลาโทนินค่ะแผงหนึ่งมี15เม็ดแบบนี้นะคะ15เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอนเหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะบินมาถึงบ้านกลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆสมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืนแต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆเพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่เราก็กิน1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอนจะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวมันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้นแล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่ายวันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะคนที่นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะก็แม่เราเหมือนกันอันนี้แม่เรากินนะว่ายุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยากหรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เรา แล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีก ปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิว เอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ 1 แผงราคา 550 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 5 แผงแถม 1 แผงก็ได้ไปเลย 6 แผงนะคะ แต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็ 550 กินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ไลน์มาที่ @KanClub ค่ะ สนับสนุนโดย Booking.com สายการบิน EVA
เรายังไม่กลับง่ายๆนะคะ เพราะว่าทัวร์นี้เขาจบยากจริงๆค่ะ ก็หลังจากไปพักกินข้าวเล่นน้ำที่หาดที่ beach club กันมาแล้วเนอะตอนนี้เรือก็วกมาอีกด้านหนึ่งของเกาะค่ะ ก็ยังอยู่ที่ Isla Mujeres นี่แหละ เขาออกเสียง เคเรสเคเรส ก็ยากนิดนึง แต่ว่าเหนืออื่นใดเกาะนี้นี่แบบว่า touristic มาก ๆ เลยค่ะ คือเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว mood เหมือนไปเกาะโคซูเมล mood เหมือนไปเกาะอะไรที่มันแบบ โอ้โห touristic มาก ทุกคนใส่บิกินี่เดินบนท้องถนนอะไรเงี้ย พอเรือเข้าเทียบท่าตรง downtown เนี่ยนะ เราก็จะเห็นเลยว่าตรงหาดเนี้ย คนยังไม่เลิกเล่นน้ำคนก็แช่น้ำกันต่อเมากันต่อ เพราะว่ามีทัวร์taste เตกิล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าได้รับความนิยมมากนะสำหรับแถวๆนี้อะไรเงี้ยทุกคนจะกรี๊ดกร๊าดแบบว่าอ๋อเหรอเดี๋ยวมีลงแบบว่าชิมเตกิล่าพอผ่านตรง shop ตรงเนี้ยที่เป็นของที่ระลึกเนี่ยแทนที่คนจะพุ่งไปดูของที่ระลึกทุกคนพุ่งไปชิมเตกิล่าค่ะ ไป taste อะไรเงี้ย ก็มุมนี้เป็นของที่ระลึกออกมานี่อ๋อเมื่อกี้ผ่านตรงนั้นก็จะมีแบบว่าให้เล่นกับงูสปาปลา ก็จะเป็นแบบ fish spa นะให้ตอดเท้าอะไรเงี้ย แล้วก็raccoon แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยสนุกสนุกแต่พอเดินเข้ามานี่เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจด้วยกันค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่แบบใจกลางเมืองที่พาดยาวตรงนี้ก็ เห็นดูจากแผนที่เมื่อกี้นะ เหมือนจะมีโบสถ์มีความเป็นเมืองเพราะตรงนี้คือ downtown ของเกาะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรมั่ง สองฟากฝั่งถนนนี้นะคะ คือแบบเต็มไปด้วยร้านขายของที่ระลึก ใครที่มาแล้วอยากจะซื้อของที่ระลึกไม่ผิดหวังคุณหาเจอแน่เพราะมีเรียงตั้งเรียงแบบดักนักท่องเที่ยวเลย แต่ของที่เขาฮิตๆหน่อยก็ไอหมวกเม็กซิโกบานๆน่ะนะเดี๋ยวลองไปดูหน่อย อันนี้เล็กไปเลยอ่ะ ของยอดนิยมของที่นี่เนาะก็จะเป็นหมวกเม็กซิโกอย่างนี้ นี่หมวกหรือจานดาวเทียมเนี่ย <laughs> ใส่นี่แบบว่าเหมือนกางร่มไปด้วยเลยอ่ะเนี่ย เต็มไปด้วยของที่ระลึกจริงๆค่ะ คือของขายเยอะมากในตลอดทาง แต่เต็มไปด้วยของที่มีสีสันดูสิเห็นไหมเนี่ยกระเป๋าก็จะเป็นอะไรที่แบบมีสีสันมาก ไม่แพ้อินเดียเลยพูดเลยนี่ดู สีสันมาก ไม่ใช่แค่ของที่ระลึกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบาร์แล้วก็พวกรีสอร์ทคาเฟ่เพียบเลยค่ะ ดูเหมือนว่าถ้าใครอยากเดินเดินนะคะ ใครอยากเช่ามอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์แต่มีวิธีหนึ่งที่จะ explore เกาะนี่เลยค่ะ เป็นแบบว่าเป็นเหมือนรถ buggy อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่สินค้าเหมือนของเราเลยนะเนี่ย เห็นไหมนี่อันนี้ชุดจากไทยใช่ไหมงานปักของเม็กซิโกนี่เขาจะปักคล้ายๆเราเลยแต่ว่าผ้าเขาจะแข็งกว่า แต่ว่าน่ารักดีมีของเด็กด้วย <laughs> ต้องตะโกนเสียงดังนิดนึง Isla Mujeres เนี่ย charming มาก ๆ ค่ะ แล้วก็มีชีวิตชีวาสีสันเต็มไปด้วยสีสันยิ่ง ถ้าเดินตอกซอกซอยข้างในนี่คือแบบสุดยอดมาก สีสันบ้านเรือนผู้คนจะไม่เหมือนล็อกแรกนะ ล็อกแรกถนนรับแขกเนี่ยจะเต็มไปด้วยของพวก souvenir ของที่ระลึก แต่พอซอย2นั่นแหละ เราก็จะสัมผัสถึงความเป็นชาวเกาะของที่นี่ มีเคาน์เตอร์ที่ไปดูฉลามวาฬไปดู manta อะไรอย่างเงี้ยซอยอยู่ซอย2แต่โดยรวมๆถือว่าเป็นเกาะที่มีสีสันมากๆ น่าค้นหามากๆ คือนี่ยังพูดกับตัวเองเลยว่าตายแล้วมาเม็กซิโกครั้งหน้าเนี่ยอยากจะลองมาพักที่นี่ เพราะเขามีโรงแรมเยอะด้วยนะไม่ใช่น้อย โรงแรมนี่อยู่ซอกซอยข้างในเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เราปักหมุดไว้ก่อนเดี๋ยวมาครั้งหน้าเรามาอีก เพราะว่าเหมือนแบบต้องใช้เวลาละเลียดอะตอนนี้เรารีบมากเลยเพราะว่า ในทัวร์ one day tour เขาให้เวลาที่นี่แบบ 40-50 นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยมีเวลาจำกัดแต่ว่าไปค่ะกลับแล้ว สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราจับมือกับ Go Together Travel แล้วก็ Get Awaycation ค่ะสำหรับ Go Together Travel เนี่ยก็จะมีทริปไปซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าปัญหาเรื่องวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราต้องเลื่อนแผนการเดินทางจากเดิมต้นเดือนตุลาไปเป็นปลายเดือนพฤศจิกายน โทรไปถามกับ Go Together Travel ได้ค่ะว่าเปลี่ยนวันเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง แต่ที่ไปแน่นอนแล้วออกแน่นอนแล้วเนี่ยนะคะก็คือ 12 ถึง 21 ธันวาค่ะ เราจะไปเลบานอนซีเรียกันไปดูเมืองเก่าแก่สุดยอดความคลาสสิกของโลกก็จะไปที่ทริปนี้กันเลบานอนซีเรีย สอบถามที่ Go Together Travel ได้ค่ะ ส่วน Get Awaycation นั้น 1-8 ธันวาเรามีทริปไปดูแสงเหนือกันที่ฟินแลนด์เนาะใครอยากหนาวๆอะไรอย่างงี้ก็สอบถามที่ Get Awaycation ได้ รวมถึงทริปเขาดาวปลายปีค่ะโมร็อกโก 28 ธันวาถึง 8 มกราไปเขาดาวกลางทะเลทรายซาฮาราด้วยกันเมืองสวยๆ อย่างมาราเคชก็รอทุกคนอยู่นะคะ ก็สอบถามที่ Get Awaycation ได้เลยค่ะ บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ได้กาแฟรสชาติกลมกล่อมหอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะ แต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะ เพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ นี่เลย AB Coffee ค่ะ ซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบโอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล 0% คอเลสเตอรอล 0% แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า 30 ชนิดค่ะ รวมอยู่ในนี้ เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวัน คอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น มีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกผิวพรรณผมเผิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ AB Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram KKday แอปเดียวเที่ยวได้เลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันหน่อยนะคะ ซึ่ง จากโรงแรม ย่านนี้เป็นย่านโรงแรมหมดเลยเป็น hotel zone เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี อยู่มุมหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นย่านแบบว่าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวลองไปดูนี่นั่งรถเมล์มา$1 ก็บอกคนขับไปเลยง่ายๆจะจอดโบกให้จอดก็จอด โบกลงก็ลงง่ายๆมากเลยที่นี่ แต่เดี๋ยวไปดูว่า ย่านชุมชนจะมีอะไรให้กินบ้าง มาถึงแคนคูนเนี่ยนะจะอยู่แต่ในห้องก็ไม่ได้ต้องออกมาสำรวจ ตรงที่ย่านที่เราพักเนี่ยนะเป็นย่าน Hotel Zone คือเรียกว่าทั้งหาดที่ยาวประมาณ 14-15 กิโลตั้งแต่ หัวหาดยันท้ายหาด เราอะพักท้ายหาดก็จะยาวประมาณ 14-15 กิโลโดยประมาณ ซึ่งหาหาดที่เป็นหาดแบบ Public น้อยมาก แต่ก็มีนะ แต่ก็ต้องแบบเดินเสาะหา เพราะส่วนใหญ่จะเป็นหาดของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าจะหาจุดที่เป็น center ก็ต้องมาตรงนี้เลย Plaza Isla ซึ่งเป็นเหมือนแบบหย่อมย่านของ กินดื่ม หาร้านอาหาร หาแหล่งช้อปปิ้ง มีทุกแบรนด์ ข้างหลังเนี่ยจะเอาแบรนด์ไหนนี่มีหมดเลย เดี๋ยวขอเข้าไปสำรวจก่อน เพราะว่าแลดูจะลึกอยู่ข้างใน แต่สำหรับคนที่มาแล้วอยากจะหาที่พัก มุมนี้นี่มองไปทางไหนนี่ ทุก chain มีหมดเลยเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในก่อน เรามาค่ำไปนิดนึงแต่ว่าร้านรวงนี้ยังเปิดเนาะก็ที่นี่เนี่ยเขาแบบว่าคึกคักในยามค่ำคืนอยู่แล้ว ไม่ได้มีเฉพาะพวกแบรนด์เสื้อผ้าหรือว่าร้านอาหารเท่านั้นนะคะแต่ว่าพวกของที่ระลึกเนี่ยเยอะเหมือนกันสีสันด้วยเพราะเม็กซิโกนี้เป็นเจ้าแห่งสีสันอยู่แล้ว เดี๋ยวโฉบไปดูหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง จะเห็นว่า คนมาที่นี่เนาะแคนคูนเนี่ยเหมือนเป็น part หนึ่งของอเมริกายังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าเห็นไหมเขาก็ quote เป็นดอลลาร์หมดไม่จำเป็นต้องมีเปโซมาก็ได้จ่ายเป็นดอลลาร์ก็ได้ เม็กซิโก ของที่มีชื่อเสียงที่สุดของเม็กซิโกคือนี่เลย เตกิล่าเขาก็จะแบบว่าทำในใส่ขวดสวยๆอะไรเงี้ยเนอะแล้วก็แบบadapt ให้มันเป็นแบบมีกับเป็นกาแฟใส่กาแฟใส่ครีม เป็น mango อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าภายใต้ขวดอันสวยงามนั้น เมาแน่นอน คึกคักมากเลยค่ะ ช่วงหัวค่ำโพล้เพล้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็จะออกมาหาอะไรกินกันเนาะซึ่งพลาซ่าอิสลาเนี่ย มีร้านอาหารเยอะมากเม็กซิกัน อันนี้มีอยู่แล้วเนาะเราอยู่เม็กซิโก อิตาเลียน Spanish ไทยก็มีร้านอาหารไทยอยู่นู้นหรือจะเป็นพวก ฟาสต์ฟู้ด like แมคโดนัลล์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่งั้นเหมือนกันมีทุกแบรนด์พูดถึงมีทุกแบรนด์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งริมลากูนเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นลากูนข้างหลังใช่ไหมร้านอาหารก็ตั้งเรียงกันไปเลย เดี๋ยวเราไปเลือกก่อนว่าจะกินอะไรดี โอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นแคนคูนอีก mood หนึ่งเนอะที่สนุกสนานค่ะ นี่คือ character ของแคนคูนเลยก็คือสนุกสนานคนมาคือ holiday จริงๆ พักผ่อนจริงๆ อย่างเราเนี่ยนะนั่งลงเรือ catamaran อันนี้เป็นทัวร์หนึ่งนะคะที่เราอ่ะเข้าไปใน KKday แล้วก็แบบว่าแอปพลิเคชัน KKday ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของแบบจะบอกว่า e-travel ก็ได้เนอะซึ่งแบบว่าตอนนี้ได้รับความนิยมมาก มีในหลายประเทศเลยค่ะ ทั่วโลกเลยคุณไปที่ไหน search ชื่อเมืองหรือ search ชื่อประเทศไป ก็จะขึ้นมาว่ามีทัวร์อะไรบ้างเหมือนเราอะนอกจากมีทัวร์ชิเชนอิซาใช่ไหมก็มีทัวร์ที่นั่ง catamaran ไปที่เกาะ Isla Mujeres ด้วย ก็เราก็มันก็สนุกสนานดีนะก็เป็นการแบบว่ามีในทัวร์ก็จะ snorkeling แล้วก็ไปที่downtown ของเมือง ซึ่งแบบว่าสีสัน colorful มาก ๆ ค่ะ รวมถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอีกเกาะหนึ่งซึ่งแบบมีชีวิตชีวา มีเสียงดนตรี มี beach ต่างๆ ที่แบบกิจกรรมเยอะมากมายเลย อยากกลับมาอีกเลยอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ KKday ด้วยค่ะ ที่แบบว่ามีแอปพลิเคชันนี้เข้ามาทำให้เรารู้ว่ามาเมืองนี้ไปเที่ยวอะไรดี ไปทำกิจกรรมอะไรดี อันนี้work มาก ๆ นะคะ ไปโหลดกันเลยนะ KKday เอาไว้บนหน้าจอโทรศัพท์เลยได้ทุกเครือข่ายได้ทุกอย่างเลยค่ะสำหรับโทรศัพท์ แล้วก็ในตัวเมืองเองแคนคูนเนี่ย ถ้าใครอยากจะหาอะไรกินนะ ก็ไปปลาซาอิสลาแถบนั้นนี่เป็นเวิร์กที่แบบของกินของช็อปrestaurant คาเฟ่ หรือใครจะซื้อทัวร์อะไรไปตั้งต้นนี้นั่นเลยอยู่ในเขต Hotel Zone ก็คือคนที่พัก Hotel Zone เนี่ย ไปที่มุมนี้นี่รับรองว่าไม่อดแน่นอนมีอาหารอิตาเลียน อาหารเม็กซิโก อาหารไทยก็มีนะ แต่เราไม่ได้ชิม เพราะว่า <laughs> เราอยากกินที่อื่น อันนี้นะคะก็ทำให้episode นี้ก็สนุกสนานเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครมาก็ลองนั่งเรือ catamaran แล้วก็ไปเที่ยวเกาะกันดูสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ นอกจาก KKday ที่ต้องขอขอบคุณแล้วนะคะ ก็ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro Thailand by Mentagram truemoveh ไม่พลาดทุกการสื่อสาร ใครอยากจองห้องพักนะคะ ทั่วโลกเลยเป็นแอปพลิเคชันจองห้องพักที่ดีที่สุดค่ะ booking.com เลยค่ะ เข้าไปได้เลย กดชื่อเมือง กดชื่อarea ที่เราอยากพักแล้วก็ search ได้เลยมีหลายราคามีหลายแบบด้วยนะคะสำหรับ booking.com ก็ต้องขอขอบคุณด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เรายังอยู่episode หน้ายังอยู่กันที่แคนคูนค่ะ แต่จะไปไหนต่อต้องติดตามเราค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ